สวัสดีค่ะ ดิฉัน นักศึกษาวิชาทหารหญิง อลิสา โตยะเล ชั้นปีที่ 1 สังกัดมณฑลทหารบกที่ 41 โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช
วันนี้จะมาพูดถึงพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในสมัยกรุงธนบุรี เสด็จพระราชสมภพ ณ วันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2277 ในแผ่นดินสมเด็จพระบรมราชาที่ 3 สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโศก พระองค์ทรงเป็นสามัญชน กำเนิดในตระกูลแต้ มีพระนามเดิมว่าสิน พระราชบิดาเป็นจีน ชื่อไหทอง เดินทางจากประเทศจีนมาตั้งถิ่นฐานในประเทศไทย และได้สมรสกับหญิงไทยชื่อ นางนกเอี้ยง มีหลักฐานบันทึกว่าสมเด็จพระเจ้าตากสิน ทรงเคยเป็นพ่อค้าเกวียน ผู้ทรงปัญญาเฉลียวฉลาดและมีความสามารถด้านกฎหมายเป็นพิเศษ
ได้ช่วยกรมการเมืองชำระถ้อยความของราษฎรของภาคเหนืออยู่เนืองๆ เนื่องจากได้ทำความดีความชอบต่อแผ่นดิน จึงได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าเมืองตาก ในเวลาต่อมาในปีพุทธศักราช 2308 ถึง 2309
พญาตากได้นำไพร่พลลงมาสมทบเพื่อป้องกันกรุงศรีอยุธยาระหว่างที่พม่าล้อมกรุงอยู่ ได้ทำการต่อสู้จนเป็นที่เลื่องลือว่าเป็นแม่ทัพที่เข้มแข็งมากที่สุดคนหนึ่ง และได้รับการแต่งตั้งให้เป็นพระยาวชิรปราการเจ้าเมืองกำแพงเพชร ในวันที่ 4 มกราคม พุทธศักราช 2310 ก่อนที่จะเสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่าประมาณ 3 เดือน พญาตากได้รวบรวมกำลังตีฝ่าวงล้อมของพม่าไปตั้งมั่นเพื่อที่จะกลับมากอบกู้เอกราชต่อไป จากหลักฐานตามพงศาวดารพญาตากจึงตัดสินใจร่วมกับพระยาพิชัย พระเฉียงเงิน หลวงพรหมเสนา หลวงราชเสน่หา ขุนอภัยภักดี พร้อมด้วยทหารกล้าราว 500 นาย มุ่งไปทางทะเลทางทิศตะวันออก ระหว่างเส้นทางที่ผ่านไปนั้นได้ปะทะกับกองกำลังของพม่าหลายครั้ง แต่ก็สามารถตีฝ่าไปได้ทุกครั้ง และสามารถรวบรวมไพร่พล ตลอดจนอาวุธยุทโธปกรณ์ได้มากขึ้นเรื่อยๆ ในวันที่ 8 เมษายน พุทธศักราช 2310
พม่ายึดกรุงศรีอยุธยาได้ เจ้าเมืองใหญ่พากันตั้งตัวเป็นเจ้าและควบคุมหัวเมืองใกล้เคียงไว้ในอำนาจ หลังจากพระเจ้าตากยึดเมืองจันทบุรีได้ ก็ได้ตั้งตัวเป็นอิสระและจัดตั้งกองทัพขึ้นที่นี่ โดยมีผู้คนสมัครใจเข้าร่วมด้วยเป็นจำนวนมาก
รวมทั้งนายสุจินดา ต่อมาได้รับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งให้เป็นกรมพระยาวังบวรสถานมงคล ในรัชกาลที่ 1 หลังฤดูมรสุมในเดือนตุลาคม พุทธศักราช 2310
พญาตากได้ยกกองทัพเรือออกจากจันทบุรีล่องมาตามฝั่งทะเลในอ่าวไทยจนถึงปากแม่น้ำเจ้าพระยาและได้ต่อสู้จนถึงกรุงธนบุรีคืนจากพม่าได้ ต่อจากนั้นได้ยกกองทัพเรือต่อไปถึงกรุงศรีอยุธยาเข้าโจมตีค่ายโพธิ์สามต้นเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310
และสามารถกอบกู้เอกราชให้ชาติไทยได้เป็นผลสำเร็จ โดยใช้เวลาเพียง 7 เดือน นับตั้งแต่เสียกรุงศรีอยุธยาให้กับพม่า หลังจากนั้นได้ทรงเลือกกรุงธนบุรีเป็นราชธานี เนื่องจากทรงเห็นว่ามีชัยภูมิที่ดี ประกอบกับกรุงศรีอยุธยาเสียหายหนัก จนยากแก่การบูรณะให้เหมือนเดิม ต่อมาในปีพุทธศักราช
2371 ได้ทรงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ทรงพระนามว่า สมเด็จพระบรมราชาที่สี่
แต่ประชาชนนิยมเรียกว่าพระเจ้าตากสินในรัชสมัยของพระองค์ได้มีการทำศึกสงครามอยู่เกือบตลอดเวลา ทั้งนี้เพื่อรวบรวมแผ่นดินให้เป็นปึกแผ่นและขับไล่พม่าออกจากราชอาณาจักร ถึงแม้ว่าบ้านเมืองจะอยู่ในภาวะสงครามเป็นส่วนใหญ่ แต่สมเด็จพระเจ้าตากสินก็ยังทรงมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูประเทศในด้านต่างๆ เช่นด้านการเมือง การปกครอง เศรษฐกิจและสังคม ได้มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศ เช่น จีน อังกฤษ และเนเธอร์แลนด์ ได้โปรดให้มีการสร้างถนนและขุดทอง เพื่ออำนวยความสะดวกในการคมนาคม นอกจากนั้นเรื่องทรงส่งเสริมทั้งด้านการศาสนา ศิลปวัฒนธรรม และวรรณกรรม รวมทั้งการศึกษาในด้านต่างๆของประชาชนด้วย หลังจากครองราชย์ได้ประมาณ 15 ปี มีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นเหตุการณ์ให้รัชสมัยของพระองค์ต้องสิ้นสุดลง สมเด็จพระเจ้าตากสินสวรรคตเมื่อวันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 ขณะที่พระชนมายุได้ 48 ปี ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงได้ย้ายราชธานีมาอยู่ฝั่งกรุงเทพมหานคร เนื่องจากสมเด็จพระเจ้าตากสินทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อแผ่นดินไทยเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะได้ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทย และรัฐบาลจึงได้ประกาศให้วันที่ 28 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันที่ทรงปราบดาภิเษกของพระมหากษัตริย์เป็นวันสมเด็จพระเจ้าตากสิน นอกจากนั้นคณะรัฐมนตรีจึงมีมติให้ถวายพระราชสามยนามว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช